ครับ สวัสดีครับ เช้านี้แนวกินข้อย ไข่ดาวตำบักหุ่ง โอ้ย แล่นดีได้ไหมล่ะ สิพาไปแข่งซีเกมส์เดะ วางลงก็กินคอกลอกคอกลอกอยู่เว้ย ส่งไข่ลงแข่งขัน ซีเกมส์ กลับมากินตำบักหุ่งไข่ดาวนำกันเด้อครับ ได้ไปแนวกินข้าวเช้ากินข้าวงาย เอ้า บ่อนข้อยป่วงแล้วบ่ ผู้ใดพาเฮ็ด เฮ็ดไข่ดาวก่อน จั่งสิฝานบักหุ่ง ยำบักหุ่ง หลง มันเป็นจั่งใดก่อเดี๋ยวนี้ หึ โอ้ยเนาะ มึงตาย ไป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  มันสิถูกเหยียบ มากินตำบักหุ่งกับไข่ดาว จักผู้ใดดอกพาเอิ้นไข่ดาว บ่อยากเอิ้นก็สิเอิ้นนำเขาเจ้า ที่ไปที่มาของมันเป็นหยังจั่งเอิ้นไข่ดาว เคยมีคนถามหา เคยมีคนถามหาชื่อเสียงเรียงนามมันบ่ เขาเจ้ากินแต่กะเพรากับไข่ดาว มื้อนี้ข้อยสิลองกินตำบักหุ่งกับไข่ดาวลองเบิ่ง มันสิเป็นสันใด มื้อนี้น่าสิส่อแววว่าสิได้กินข้าวแต่เช้าอยู่ เฮ็ดเมนูบ่ได้ใช้เวลาโดน จั่งบ่ขาดทุน ครับสวัสดีครับคุณพี่นิภาพร ได้หยังกินข้าวเช้าน้อ ทางบัวขาว มากิน Roi Et เด้อ แต่นำแม่หวานบ้านบ่อ เลาเฮ็ดเที่ยละหลายเป็นตาไปกินนำเลาอยู่ <laughs> ไปเบิ่งเลาไลฟ์สดของแม่หวาน แม่หวานไลฟ์สไตล์เพิ่น คนบ้านบ่อ สี่แยกบ้านบ่อ ไทกาฬ ไทกาฬสินธุ์คือกัน กับคุณพี่นิภาพร ยิ้มหล่อน้อ พี่น้องเลาก็หลาย แม่หวานไลฟ์สไตล์ มื้อวานเลากินสุกี้มาม่า บ่แปหมื่นอยู่บ่ คันบ่ว่าเป็นหมื่นขึ้น ไปกินนำเลา นี่ผมสิเฮ็ดไข่ดาวลองเบิ่ง สิเป็นไข่ดาวหรือไข่เหรียญ ทันได้รู้ อือ เลือกหนึ่งครับขอบคุณครับคุณพี่ครับ น้องคนเมืองวันนี้ฟังเพลงนะ ครับ ใช่แล้ว ผู้ร้องรำทำเพลงเป็น สี่หน่วย บ่เฮ็ดหลายมื้อ เฮ็ดขาหมูมื้อวานผิดพลาดเลยขาดทุน ใช้เวลาเฮ็ดสองชั่วโมง เวลากินใช้เวลาสิบเก้านาที ขาดทุนไปบักหลาย คุณแม่โกศล มากินข้าวกับไข่ดาวไข่เหรียญเด้อ ตำบักหุ่ง ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณแม่ เฮ็ดไข่ดาวกินกับตำบักหุ่ง จักมันสิเป็นไข่ดาวหรือไข่เดียน หลวงพ่อนอนนา ป่าโกศล ไม่ตัดใจดีจ้า ครับสวัสดีครับ สตโจโจสิบตีโจโจหัวหน้าโจโจครับ ขอบคุณเด้อทุกผู้ทุกคนที่เฮ็ดไข่ดาวซอย มาเสียดไข่ดาวกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ ต้มขาหมูนั่นได้กินโพดลาบแล้ว เฮ็ดอยู่สองชั่วโมงบัดสิกินกินสิบเก้านาทีหนึ่งอิ่ม เฮ็ดแต่เหลียใจ ขาดทุน สู้ขี้ไล่เฮ็ดสองชั่วโมงกินชั่วโมงหนึ่งมันยังสิอยู่ทุนอยู่ อันนี้ใช้เวลากินส้มสิบเก้านาทีอิ่มเนาะ เต็มแม่บ่มีหม้องใส่ ไข่ดาวเล่นน้ำมัน พากันได้หยังกินข้าวเช้าข้าวงายน้อแต่ละท่านแต่ละคน คิดอยากกินแกงหน่อไม้ หน่อไม้ป่าหน่อไม้หนามบ้านเราแหม คือสิแซ่บ ซุมเกิดอยู่นำบุ่ง ใส่น้ำยานางข้นข้นข้าวเบือหลายหลาย แค้นโกดโกด กาแฟ กินกาแฟ ดื่มกาแฟอยู่ตอนนี้ กระทะตัวนี้ ผมมักมันร้อนเร็วเย็นเร็ว มันบาง บางก็บ่บางแรงเกินไป ระบายความร้อนได้ดี เราต้องการอยากให้ร้อนใช้เวลาเร่งแก๊สบ่โดน ร้อน ร้อนขึ้นคักคัก เบาแก๊สใช้เวลาบ่โดนเย็น เคยกินบ่เฮ็ดไข่ดาว <coughs> แล้วไปเอานมข้นราด สูตรเฮ็ดโรตีส่วนตัว มันสามารถเฮ็ดให้มันบางบางกว่านี้ได้ ไล่เวลาเราเอาลงแล้วไล่กลิ้ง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  ไล่ให้ไข่ขาวมันวนออก แล้วมันสิบาง เป็นแผ่นบาง บาดไปเอาให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้ว คายน้ำมันแล้วไปเอานมข้นราด แซ่บแซ่บ นี่มันแซ่บเจ้าของมักกินหวาน ไข่ดาวราดน้ำมันขาดไข่ดาวราดนมข้น ของหวานผู้เฒ่า เปี่ยมไปด้วยโปรตีน ดีกว่าซื้อของหวานกินอยู่เดะ เอาไข่มาเฮ็ดของหวานกินสูตร เคยพากันกินแล้วไป ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เฮ็ดไข่ดาว แบบนี้ เราไปเอานมข้นราด มันสิคล้ายๆกินโรตีแขกนั่นล่ะ ไข่ดาวมาราธอน ฉายามัน แต่งตั้งเองโดย คนเมืองสาเกต มันแล่นอ้อมกระทะ เลยเอิ้นไข่ดาวมาราธอน ครับขอบคุณครับ สองพรนอนนาบ๊ายบายว่าซั่น บ้านเฮ็ดคือบ่มี บ้านเพิ่นผัดทอด คือตาหลายแท้ <laughs> บ่รู้จักเรือนร้าง นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าเรือนร้าง มีบ่มีก็อย่าหัวมันเถาะ เฮ็ดจั่งใดเขาก็คิดค่าอินเทอร์เน็ตข้อยคือเก่าหั้นล่ะ นี่ซุมเฮ็ดแล้ว สามหน่วย นี่หน่วยสุดท้าย เดี๋ยวหน่วยนี้ก็สิไปตำบักหุ่ง พอ สี่หน่วย เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่ากินหลายเป็นตาเลี้ยงยาก เอาส่ำนี้ล่ะ